ไหนขอชมสักนิดนะคะ
ได้เลย
โห ต้นเล็กๆจากสวนคุณ kanchit เยอะแยะเลยนะเนี่ย อันนี้ไม่มีปัญหากับต้นเหรอคะคุณ เนี่ยคุณ kanchit
มีเหมือนกันครับ
แล้ว
ก็จะโตช้านิดนึง
ทางสวนต้องตัดไหมคะเนี่ย
ตัดครับจะตัด
ตัดใช่ไหมคะ เขาเป็นอะไรคะถึงเป็นอย่างเงี้ย
นี่โดนแมลงกินครับ
แล้ว
ฉีดยาไม่ทัน
อ๋อต้านยาไม่ทัน
ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันแตกใบอ่อนนะครับใบอ่อนๆแบบเนี้ยต้องฉีดเลยครับ เนี่ยอ่อนๆอย่างแดงเนี่ย
อ๋อ
ต้องฉีดคุมไว้ไม่ให้เขามากินนะครับ คือเราไม่ได้ฆ่าเขานะ เราฉีดไว้เนี่ยเขามาเกาะเขาได้กลิ่นเขาก็ไปแล้วเขาไม่มา
ต้นเล็กๆอย่างนี้ก็มีลูกเหรอคะเนี่ย
มีหมดนะครับ
คือเป็นสายพันธุ์ของเขาโดยตรงใช่ไหมคะ
ใช่ ออกลูกง่ายออกลูกไว
ตอนนี้เราได้เข้ามาชมนะคะ ขอชมสวนคุณ kanchit นะคะ เป็นมะม่วงสายพันธุ์บาวใต้นะคะ เจ้าของสวนอนุญาตนะคะ อันนี้คือต้นอะไรคะเนี่ย
นี่ อันนี้เป็นกิ่งเบาใต้นี่แหละแต่เราเอามาเสียบต้นนี้เป็นมันเดือนเก้า
อ๋อไหนขอ
นี่ครับต้นแม่ เป็นมันเดือนเก้าเราตัดแล้วให้เขาแตกแขนงมา
อันนี้คือสายพันธุ์อะไรคะเนี่ย
เราเบาใต้พวกนี้เบาใต้หมดเลยนะครับเอาต้นที่มีลูกแล้วเรามาเสียบ
บาวใต้อ๋อ
นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะออกลูกเลยนะเนี่ยถ้าติดดีๆแล้วเขาจะติด ออกลูก
อ๋อ
ไวนะครับแบบเนี้ยไวมาก
อันนี้ไม่เป็นปัญหากับต้นแม่พันธุ์ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นครับเนี่ยอันนี้ระบบรากเดินดีอยู่แล้วนะครับเวลาเรา มาต่อมาเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์อื่นเนี่ยมันโตได้ไวมากเลยนะครับแล้วก็จะให้ผลได้ไวด้วยถ้าบ้านใครนะครับ มีต้นพันธุ์ที่เราไม่ต้องการอยู่แล้วอะ ที่มันไม่ค่อยอร่อยเลยอย่างเงี้ยเราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็ตัดแล้วให้มันแตกขึ้นมาใหม่เราก็เอามา ต่อได้ครับเอาพันธุ์ดีๆมาเสียบมาพัน
อ๋อเดี๋ยวขอสอบถามหน่อยนะคะ
ดีๆมา
สมมุติว่าเราต้องการต้นนี้ เป็นถึง3สายพันธุ์โดยใช้ มะม่วงที่เราชอบกินอย่าง แก้วขมิ้นอย่างนี้อกล่องอย่างนี้ หรือ น้ำดอกไม้เบอร์4เราสามารถใช้ในต้นเดียวกันได้ไหมคะ
ได้ครับได้เลย ใช้ ถ้าเป็นมะม่วงเปรี้ยวกับมะม่วงเปรี้ยวจะดีครับมันก็คือจะอยู่ด้วยกันได้นะครับแต่ถ้าเป็นมะม่วงมันอย่างเงี้ยก็แนะนำให้แยกไว้นะครับเป็นคนละต้นกันแล้วกัน อันนี้ก็คือถ้าเป็นมะม่วงเปรี้ยวก็สามฤดูอะไรเงี้ย น้ำดอกไม้อย่างเงี้ยเอามารวมกันได้มหาชนกอะไรอย่างเงี้ยเอามารวมกันได้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกมะม่วงมันเขียวเสวยอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเขียวสามรสอะไรเงี้ย มันสารยาอะไรเราก็มาฝากรวมกันได้นะครับเพราะมันเป็น มะม่วงมันเหมือนกัน นะ
อ๋อขอบคุณนะคะ กับ การตอบรับอย่างดีมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ จากสวน kanchit นะคะ คุณ kanchit ที่แนะแนวทางการเสียบยอดให้ดูตั้งแต่ตอนต้นนะคะ จนยอดออกนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ จากสวน kanchit เกษตรออนไลน์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ